กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าด้วยนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ พี่น้องจ๋า แอดมินก็จะมาในแนวทางนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ฟังคำเตือนนิดนึงนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แนวทางฮานอยชุด1เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวจริงๆนะคะ ถ้าเข้าก็คือเข้านะคะ หลุดก็คือหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า แอดมินก็ให้เด่นไปที่ 1 นะคะ ส่วนวิ่งก็จะมี 0 มี 8 มี 9 นะคะ เรามารูดกันเลยจ้า ก็จะมี 1 0 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี 10 17 12 19 แล้วก็ 15 นะคะ เดี๋ยวซูมให้เห็นใกล้ๆนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี 10 12 15 17 19 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับใครที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆ น้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆ เฮงๆ กันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า